ครับ สวัสดีครับภาวิท รวมศิลป์นะครับ เดี๋ยววันนี้มาตอบคำถามกรณีของเรื่องของ เหรียญหล่อแล้วก็งานหล่อประเภทผสมทองนานวันเข้าจากอดีตจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยลักษณะของ วรรณะพื้นผิวเนี่ยเป็นอย่างไร เดี๋ยวท่านมาดูนะ เดี๋ยวเราให้ดูอีกครั้งนะครับ นี่คืองานหล่อแบบสมัยเก่านะครับเขาจะมีการผสมทองลงไปแล้วดูนะครับ เวลา ชิ้นงาน นะ เห็นไหม เห็นไหม ดูพื้นผิวเนื้อเห็นไหมจะมีการผสมทองเหลืองเห็นไหม มี อันนี้ทอง อันนี้ทอง ทองเหลือง ทองแดง นะเห็นไหมฮะ ก็จะมีเห็นไหมสัดส่วนการผสมที่ชัดเลยเห็นไหม เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆ เห็นไหม เนี่ย เวลาเราดูเนื้อหาเนี่ยให้คำว่ากระแสทองก็คือเนี่ยแหละฮะจะเป็นลักษณะเนี่ย ไม่ใช่เป็นกระแสพุ่งจี๊ดเข้าตาไม่ใช่นะ ก็คือเนี่ยให้เห็นทองเนี่ยเห็นไหม ทองจะนะฮะเห็นไหมสะพรั่งกระจายเต็มไปหมด นะ เนี่ย เดี๋ยวนี้ให้ชัดนะครับมีน้องๆเด็กยุคใหม่นะครับสนใจอยากจะรู้นะครับก็ให้ดูงานหลวงพ่อไปนะครับ นะเป็นต้นแบบนะ จะชัดนะฮะงานสมัยก่อนเนี่ย นะฮะไม่ใช่แต่เฉพาะหลวงพ่อไปนะครับเดี๋ยวเราดูนี่อีกนะฮะ นะ อันนี้ก็จะเป็นทองปะปายนะฮะ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อห้องนะฮะราชบุรีนะฮะ เนี่ย จะมีทองกระจัดกระจาย นะฮะ จะมีเนื้อทอง คำว่ากระแสทองก็คือทองเห็นไหมกระจาย เขาไม่ใช่ใช้ ทองคำหรือว่าสร้อยทองอะไรนะเขาสมัยก่อนเขาใช้ทอง ที่ชาวบ้านล่อนหาเจอขุดได้นะครับ นะ เขาจะใช้ทองบริสุทธิ์เลยนะฮะเนี่ย สมัยก่อนเนี่ย นะคน ชาวบ้านชาวเมืองเนี่ยไม่รู้จะทำอะไรเขาก็ไปร่อนทองตามแม่น้ำมันมีหมดแล้วฮะทุกวันนี้ก็มีนะครับถ้าเราขยันจริงเนี่ย แถบทางภาคเหนือเนี่ยนะ มีทองให้ร่อนมีทองอยู่ในห้วยหนองคลองบึงอยู่เต็มไปหมดนะฮะ นะถ้าเราจะทำมาหากินจริงๆนะเราเปิด YouTube ดูศึกษาดูเรื่องเกี่ยวกับ การหาทองร่อนทองเนี่ย มันมีนะครับ เนี่ยอย่างนี้ เห็นไหม ที่เราเห็นแวบๆๆเนี่ยคือทอง ฮะ ถ้าดูพื้นผิวเห็นไหม เห็นทองไหม เนี่ยทองนั่นนะทองแม่น้ำทั้งนั้น เนี่ยกระจัดกระจายเนี่ยคือทอง ถ้าเราอยากรู้ว่าทองจริงไหมเนี่ยก็ให้ใช้น้ำยา ล้างทอง นะหรือน้ำยาล้างเงินเนี่ยน้ำยาที่เขาใช้ล้างเงินล้างทอง นะล้างดูนะ ถ้าเป็นเงินถ้าเป็นทองเนี่ยเป็นเงินเนี่ยมันจะต่างจากเนื้อโลหะนะเป็นจุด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  เนี่ย นะ อย่างน้อยก็เพิ่มธาตุนะฮะตามกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ถือว่าเพิ่มธาตุนะ เนี่ยถ้าทองอย่างเงี้ยเราแขวนเราใส่เนี่ยถือว่าได้เพิ่มธาตุนะครับ นะอย่างน้อยก็เป็นวิทยาศาสตร์นะหลวงพ่อไปนี่เป็นวิทยาศาสตร์นะ เห็นไหมเอาทองเต็มเลยทองเต็มเลยนะครับ เนี่ยแล้วสนิมเห็นไหมสนิมจะไม่เหมือนใคร เห็นไหม เวลาขึ้น สนิมเห็นไหม สวยเป็นพางชมพูเลย เห็นไหม เนี่ยเรียกกระแสทอง โอเคนะครับสวัสดีครับ